สวัสดีครับ หนึ่งชั่วโมงได้เท่าไหร่คลิปนี้เราก็มาอยู่กันที่เกาะเต่าชั้นหนึ่งนะ เกาะเต่าชั้นหนึ่งเป็นยังไง น่าฟาร์มไหม ต้องเตรียมตัวยังไง หนึ่งชั่วโมงได้เท่าไหร่ คลิปนี้มาดูกันครับ สำหรับวิธีการมาเกาะเต่าชั้นหนึ่งนะครับ อันดับแรกให้เรามารอที่คาฟ้าบนนะครับของเมืองอัลเบอร์ตา จากนั้นเดินออกทางขวานะครับ จะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะ เดินเข้าบ้านไปเลยครับ เดินเข้ามาแล้วลงวาร์ปล่างนะครับ แล้วก็เลือกคุยกับคุณลุงคนนี้นะครับ เลือกข้อสอง หลังจากนั้นเดินกลับออกไปครับ ให้เราไปที่ท้ายเรือลำที่สามนะ นี่ครับ พอมาถึงแล้วจะมี เอ็น พี ซี อยู่สองคนนะครับ คุยกับ เอ็น พี ซี คนข้างบนนะครับ เลือกข้อสอง ขั้นตอนการไปเกาะเต่าเนี่ยเราก็จะต้องใช้เงิน หนึ่งหมื่น เซนีต่อรอบนะครับ ครับ พอเรามาถึงเกาะเต่าแล้วนะ ที่นี่จะมี monster ห้าตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกเจ้าต่ายฟ้านะครับ ตัวที่สอง Pest ตัวที่สาม Dragon Tail ตัวที่สี่ Permeter นะครับ ตัวสุดท้ายเป็นกบแดงนะ ของ drop แต่ละตัวนะครับ เจ้าต่ายฟ้าก็จะมี Yellow Herb Blue Herb White Herb นะ เพชรจะมียาเอนโดนะครับ Red Gem โอลิเล็ก กบแดงก็จะมี White Herb และ Sardonyx นะครับ Permeter จะมี Red Herb ดอกม่วง แล้วก็ยาเอนโดนะครับ ส่วนเจ้า Dragon Tail เนี่ยไม่มีไอเทมที่น่าสนใจนะครับ ไอเทมที่ drop ส่วนใหญ่จะเป็นพวกขยะนะ จากข้อมูล monster นะครับ monster สามตัวของที่นี่เนี่ย จะเป็นประเภทสัตว์นะ จะมีเจ้า Dragon Tail ที่เป็นแมลงนะครับ แล้วก็กบแดงที่เป็นปลานะ monster เยอะมากครับที่นี่ตายเกิดตายเกิดกันตลอดเวลาเลยนะ แทบไม่ต้องใช้วิ่งเลยนะครับ เดินนิดเดินหน่อยก็เจอ monster แล้ว มาต่อกันในส่วนของการ์ดครับ การ์ดใบแรก Dragon Tail นะ บวก AGI ให้เราหนึ่งหน่วยนะครับ ฟรีสิบหน่วย แล้วก็ถ้าเราใช้ skill Double Strafe หรือ Arrow Shower เนี่ย จะแรงขึ้นด้วยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใบที่สองเป็น Spring Rabbit ครับ ถ้าเรากำจัด monster ประเภทสัตว์เนี่ย เราจะได้น่องไก่กับตุ๊กแกนะ แล้วก็จะทำให้เราใช้น่องไก่กับตุ๊กแกเนี่ย แรงขึ้นใบละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใบที่สามเป็นกบแดงครับ ลดพลังโจมตีจาก monster ประเภทกึ่งมนุษย์นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใบถัดไปเป็น Permeter ครับ ลดความเสียหายจาก monster ธาตุมืด และก็ธาตุผีดิบเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใบสุดท้ายเป็นการ์ด Pest ครับ มีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ นะ ที่เราจะไล่ Stone Curse นะครับ ใส่ศัตรูที่โจมตีเรา แต่ถ้าเรามี INT มากกว่า เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย โอกาสจะเปลี่ยนเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของสวมใส่ผมก็เหมือนเดิมจากคลิปก่อนๆนะครับ เปลี่ยนแค่อาวุธนะ อาวุธเป็นซูรุกิงูเหมืองนะครับ ใครเล่นอาชีพสายเดินตีเนี่ยอย่างโลกแอด บี เอส นะครับ ถ้าเรามีพีทเดินตามได้เนี่ยจะดีมากนะครับ Monster ที่นี่ตีไม่แม่นนะครับ แต่โดนตีทีเนี่ยแรงมากเลยนะ เจ็ดร้อยบ้าง สองพัน บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยผมจะได้อะไรกลับไปมั่ง ตอนนี้ก็ครบหนึ่งชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ย้ายของมาให้พ่อค้าขายเหมือนเดิมนะ การฟาร์มหนึ่งชั่วโมงที่นี่นะครับ ผมได้เงินกลับมาทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เซนีครับ Red Gem แปดก้อนนะ Ori เล็กหนึ่ง White Herb ยี่สิบหกนะครับ Blue Herb ห้า Yellow Herb สิบหกนะครับ รวมยอดนะครับหนึ่งชั่วโมงที่นี่ผมได้เงินกลับมาทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เซนีครับ น้อยมากนะ น้อยกว่าที่คิด ก็ไม่ค่อย work สำหรับการหาเงินนะครับ แต่ที่นี่สามารถมาเก็บเลเวลกันได้นะ ช่วงเลเวล แปดสิบถึงเก้าสิบเก้า นะครับ แถมที่นี่มี quest board ด้วยนะ โดยส่วนตัวผมอยู่ที่นี่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เลเวล เก้าสิบห้า ผมได้ อี เอ็กซ์ พี กลับมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บทสรุปแบบนี้นะครับ แบบนี้เนี่ยแทบไม่ต้องใช้ wing เลยนะ monster ค่อนข้างเยอะนะครับ และหาง่ายมากๆครับ เลือด monster ก็อยู่กลางๆนะ ตีกันไม่ค่อยแม่นนะครับ monster แบบนี้ แต่ตีโดนทีเนี่ยแรงมากครับ แบบนี้ให้ค่าประสบการณ์ที่ดีนะ ของดีแบบนี้ก็จะเป็นการ์ด Dragon Tail นะครับ เป็นการ์ดเซต Archer อีกใบหนึ่งก็จะเป็นการ์ดไต่ฟ้านะครับ ใครใช้ Rogue มาที่นี่จะถูกทับ skill นะครับ เป็น skill แบทเลเวลสิบนะ แบบนี้ก็มี quest board นะครับ สามารถรับ quest board ได้ที่เมืองอัลเบอร์ตานะ อยู่แถวแถวคาฟ้ากลางเมืองนะครับ เดินออกขวามานิดหน่อยก็จะเจอ สำหรับอาชีพที่ดีที่สุดสำหรับ map นี้นะครับ ผมยกให้เป็น Knight Bow นะ เหตุผลที่เลือกเป็น Knight Bow ก็เพราะว่า monster ที่นี่มันค่อนข้างเยอะเลือดกลางๆ แล้วมันก็วิ่งเร็วกันทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ Knight Bow เนี่ยปกติจะใส่การ์ดแมงแดงกันใช่ไหม ก็จะสามารถดูดเลือดคืนจาก monster ได้นะครับทำให้ประหยัดยามากขึ้นนะ ก็น่าจะเป็นที่ที่ดีที่หนึ่งนะครับสำหรับการเก็บเลเวลของ Knight Bow นะ เพราะว่ามี quest board ด้วยนะครับ ลากโบลากโบแป๊บๆก็ได้ส่ง quest แล้ว แต่ปัญหาก็อยู่ที่ค่าเดินทางนะครับ จะเดินทางมาที่นี่เนี่ยต้องใช้เงินรอบละหมื่นเซนีเลยนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ